Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think.
ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว ROV กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง PJL นักล่าดาวนะครับ วันนี้ก็มาเล่นแวนนะครับ ก็จัดไปตามคำขอคนดูนะครับ คนดูขอมาผมก็จัดให้ครับ ก็ได้จังหวะเล่นพอดีครับส่วนมาก ตอนนี้นะครับแวนก็จะไม่ค่อยหลุดแบนเท่าไหร่นะครับ จะโดนแบนแทบทุกตาเลยครับ เพราะว่าตัวมันโกงมาก ยิ่งมากับหมิงนี้บอกเลยว่า ชนะง่ายๆเลยนะครับ กดฝั่งตรงข้ามต้นเกมนี้บอกเลยว่าจบบ้านอย่างไวเลยนะครับแวนหมิง แล้วเกมนี้หลุดแบนพอดีครับ คนดูขอมาพอดีก็เลยจัดให้ครับ ก็มาเคลียร์คลิปกันต่อไปครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับ ช่วยกดติดตามให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามไวๆนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไปตรงปุ่มกระดิ่งแล้วกดอันบนสุด เพื่อเวลาผมลงคลิปพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะครับ แต่ต้นเกมเราโดนโถมครับ เกือบตายครับต้อง flicker ออกมา ก็เสีย flicker ต้นเกมไปครับ ก็มาเคลียร์ creep อยู่ในป้อมครับ ตัวเราค่อนข้างที่จะแพ้ทางสจวตเหมือนกันนะครับ แต่สจวตเกมนี้เล่นแปลกๆเราก็เลยกดยับยับเลยครับ แล้วเรารอ support เรามานะครับ เราตัวเดียวก็ทำอะไรมากไม่ค่อยได้ พยายามเคลียร์ creep อยู่ในป้อมครับ ตัวเรามันแพ้ทางสจวตอยู่แล้วนะครับ ถ้าบวก1-1นี้ก็อาจจะแพ้ได้ครับ เราเพนมาเติมสวยครับจังหวะนี้ แล้วสจวตไม่น่ารอดครับเรียบร้อยครับเก็บสจวตมาได้1 kill ครับ แล้วเหลือลิกเตอร์อยู่ตรงนี้ครับแหมเสียดายจัดแล้วมีเมดมาเติมครับ เราก็พยายามได้แค่ต่อครับเล่นได้แค่นี้ครับต้นเกม แล้วเกือบโดน ulti อิลูเมียครับ ulti ก็ค่อนข้างที่จะแรงครับอิลูเมีย ก็ฟาร์มไปครับฟาร์ม creep ป่า creep เลน เดี๋ยวก็ของเกิดครับแวนมันตัวต้นอยู่แล้วครับ พยายามจบได้ยิ่งรีบให้รีบจบเลยนะครับ เพราะว่ายิง late นี้ก็อาจจะเกมพลิกได้นะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามมีทางฟอเรนติโน่ด้วยนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าฟอเรนติโน่ยิง late game ก็โดนลำรัวๆครับ แต่เกมนี้เรามีปลาหมึก support ให้นะครับปลาหมึกคอยยืนครับให้เรา บอกเลยว่าปลาหมึกนี่โคตรถึกครับ ก็เห็นบ่อยนะครับปลาหมึกใน rank แต่ส่วนมากจะเจอพวกเอนโซนะครับ ถ้าเราไม่แบนนี่ส่วนมากจะเจอแทบทุกตาเลยนะครับเอนโซ roam และเหมือนเพื่อนเราจะ fight กันอยู่ที่เลนกลางครับ เราไม่สนใจครับ เราเคลียร์ creep อยู่ที่เลนล่าง เราพยายามเน้นป้อมนะครับ ตัวเราเป็นตัวต้นนะครับ พยายามกดดันเลนฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุด พยายามเน้นป้อมด้วยครับ แล้วเหมือนเพื่อนเราจะโดน double kill ไปเลยครับ แลกกันไปหรือเปล่าครับ เราก็ต้อง safe หน่อยครับเพราะว่า support เราไม่ได้มาเดินด้วย พยายามดู minimap บ่อยๆนะครับ แล้วมีลิกเตอร์เดินลงมาปิดกับสจวตครับจังหวะนี้ต้องถอยออกมาก่อนครับเปิด ulti เพื่อให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ถอยออกมาครับ เพื่อนเรากดถอยครับแล้วปลาหมึกเดินลงมาที่เลนเราแล้วนะครับ จังหวะนี้มีคนค้ำให้แล้วก็อาจจะเล่นง่ายหน่อยครับ ก็เคลียร์ creep ไปก่อนครับรอปลาหมึกมาปิด แต่จังหวะนี้สจวต ulti ว่าวครับ ulti ใส่ creep แบบนี้ก็ แหมเกือบไปนะครับเกือบได้ fight ครับตรงนี้เราไม่มี ulti ครับ ulti เราก็ถ้าเราใช้เรา stack เราจะเต็มรอบเลยนะครับเวลา ตอนที่เราไม่มี stack นะครับ เอาไว้ใช้ตอนที่เราไม่มี stack ครับเวลา stack หมดแบบนี้ครับเวลาจะ fight เราค่อยใช้ ulti ก่อนแล้วเราก็ตีธรรมดาไปครับ แหวนนี่ถ้า stack ครบบอกเลยว่าซอยรัวๆครับ แล้ว ulti ไปครับจังหวะนี้โอ้โห เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับต้อง flicker ออกมาแล้วลิกเตอร์มาไล่เราอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เก็บเลือดก่อนแป๊บนึงครับแล้วก็ไป fight ใหม่ แล้วจังหวะนี้ก็ซอยกันไปครับอยู่ข้างหลัง แล้วเหมือนจะได้ไหมแล้วเรียบร้อยครับได้มา1ตัวแล้วก็เสียดายครับไม่ได้สจวตอีกทีเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าเราเอาไม่ได้จริงๆครับเลือดเราหมดปล่อยเพื่อนเก็บงานไปครับเราเรียบร้อยวีล่าเข้าไปเอาในป้อมได้สจวตมาครับ ถือว่าสวยจัดครับถือว่าเพื่อนเราเป็นงานครับ เข้ามาปิดได้ทันเวลา ตัววีล่านี่ก็ค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับไม่ต้องออกรองเท้า เติมไฟค่อนข้างที่จะดีมากนะครับตัวต้นเกม เกมนี้ตัวเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวต้นครับ มีวีล่ามีแวนแบบนี้ก็ต้องเล่นต้นให้เดือดนะครับ เคลียร์ creep มันต่อไปครับ ก็พยายามฟาร์ม creep ป่าด้วยนะครับ creep เลน creep ป่าเดี๋ยวของเราก็เกินนะครับ เราก็ตัด creep เพื่อนแค่ตัวเดียวพอนะครับ buff แดงเราไม่ต้องไปเอานะครับ ช่วงต้นเกมเราก็จะเอาแค่ตัวเล็กนะครับ ถ้าเพื่อนเราเล่นไม่ได้เราก็ต้องปล่อยเพื่อนเอาครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าเงินเพื่อนเราเป็นยังไงแล้วจังหวะนี้ ulti ไปครับ1-1กับสจวตสจวต ulti ว่าวไปแล้วครับเราเรียบร้อยเก็บสจวตมาได้แล้วมีทางลิกเตอร์ลงมาปิดเราครับแบบนี้ก็ซอยรัวๆไปครับ ลิกเตอร์ถึงกับต้องถอยครับแวน stack เต็มนี้บอกเลยว่าซอยรัวๆครับ ถ้ายืนทรงๆนี้ก็อาจจะตายได้นะครับ แต่ลิกเตอร์ยังไม่เข็ดครับจะเข้ามาเอาเรายังดีนะที่งัดเราไม่โดนนะครับ creep เข้าพอดีครับ จังหวะนี้ก็น่าจะได้ป้อมนะครับไม่รู้สจวตจะเดินมาทันหรือเปล่า เราก็มาตีป้อมไปครับแล้วมีลิกเตอร์ลงมากันนะครับจังหวะนี้ต้อง safe หน่อยครับกันมันตรงข้ามมาปิด เพราะว่าเราอยู่ตัวเดียวนะครับไม่มีปลาหมึก ปลาหมึกกำลังเดินมาเราต้องรอเพื่อนหน่อยครับ แล้วธนูตีไกลมาแล้วครับแล้วโดน ulti ไปโอ้โหค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วยิ่ง late game นี้บอกเลยว่า ulti ลูเมียนี้แรงมากนะครับ แล้วน่าจะได้ป้อมล่างครับจังหวะนี้ เราตีป้อมอย่างเดียวครับ เรียบร้อยได้ป้อมมาเป็นที่เรียบร้อย เราก็เหมือนจะเล่นต่อได้ด้วยจังหวะนี้มีมากับปลาหมึกนะครับ บอกเลยว่าแหวนถ้ามีหมิ่งมานะครับโคตรโกงเลยนะครับ ถ้า support เราเป็นหมิ่งนะครับ พอผมเล่นมาแล้วนี่ โกงมากเลยนะถึงเราไม่ได้ไปด้วยกันแต่ว่าเพื่อนเล่นหมิ่งเป็นนี่บอกเลยว่าโกงจัดๆ แต่ถ้ามีเพื่อนไปด้วยจะดีมากเลยนะครับ การเล่นหมิ่งกับแหวนต้องรู้ใจกันหน่อยครับ ก็ตีคีปป้าไปเหมือนเดิมครับ พยายามฟาร์มให้เงินนำฝั่งตรงข้ามนะครับ การเล่นแวนก็จะประมาณนี้ครับ ยิ่งของเกิดนี้ยิ่งกดฝั่งตรงข้ามได้ จบเกมได้ไวนะครับ ก็มาช่วยเพื่อนตีมังกรนะครับ จังหวะนี้เราไม่ต้องรอฟาร์มครับ โอ้โห แล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเดินมาปิดครับ มีคีล่าอยู่ แล้วเพื่อนเราตีมาใส่คีล่าครับ จังหวะนี้เหมือนจะได้เรา flicker ไปตามหูแต่ไม่ถึงครับระยะไม่พอครับ เราใช้ธนูตีไกลไปแล้วด้วยนะครับ ต้องรอเวลาครับ โอ้โห แล้วโดน ulti อิลูเมียอีกแล้วโคตรน่ารำคาญเลยครับ ulti ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็มี stun โอ้โห น่าเกลียดจัดเลยครับตัวนี้ ก็ warp กลับแปลเลือดก่อนครับ แล้วป้อมบนเหมือนจะแห่ครับ กลับแปลเลือดแล้วต้องกลับการป้อมด้วยนะครับ แล้วเพื่อนเราไปกันแล้วเราก็เดินไปที่เลนเดิมนะครับ เลนเรายังมีป้อมอยู่นะครับเรายังรักษาป้อมไว้ได้ดีนะครับ แล้วเพื่อนเราไปเล่นอยู่กันอยู่ที่เลนกลางครับ จังหวะนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ พยายามอย่าเพิ่งรีบเล่นนะครับ ต้องรอเพื่อนเรามาด้วย เรารีบเคลียร์ creep แล้วก็หลบอยู่ในป่าครับ กันมันตรงข้ามมาปิด ก็พยายามจะ เล่นแบบ safe ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาหมึกเราไม่ได้มาเดินด้วย ต้องคอยดู minimap บ่อยๆครับ แล้วมีสจวตเดินลงมาตัวเดียวครับแบบนี้ แต่ก็ยังระแวงในป่าอยู่นะครับ แล้วลิกเตอร์โผล่บนแล้วครับ แบบนี้ก็สวยครับ จังหวะนี้สจวตอยู่ตัวเดียวนะครับ มีเมจอยู่ที่เลนกลางนะจะมาเติมไม่ทันครับ เราเข้าตัดฟ้าฝั่งตรงข้ามก่อน แล้วดาบตีเร็วมาแล้วครับดาบหนุนเลือด แล้วสจวตน่าจะอยู่ตรงนี้ครับ ไม่กลับแบบนี้ ยังไงครับ stun ไปหนึ่งทีแล้วตีไปครับ แล้วสจวต ulti สวนมาแล้วก็ซอยไปครับ แล้วเรียบร้อยครับเก็บสจวตมาได้ครับ solo kill ครับ บอกเลยว่าเกมนี้เงินนำครับ ถ้าเงินตามนี่มาไล่ kill สจวตแบบนี้ไม่ได้นะครับ แพ้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเรานี่ค่อนข้างที่จะแพ้ทางสจวตนะครับ แต่ว่าเกมนี้เงินเรานำนะครับ เราเลย solo kill สจวตได้ ก็มา รอแบบดักป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ มารอตีป้อมล่างด้วย เหมือนฝั่งตรงข้ามจะไม่ค่อยออกป้อมนะครับแล้วมีฟอร์เรนแลบอยู่ตรงนี้ก็รอดยากครับ ulti ไป แล้วตีธรรมดาไปครับเรียบร้อยครับ เก็บฟอร์เรนมาได้1ตัว แล้วฝั่งตรงข้ามตายไป2ตัวเหลือ3ครับแล้วฟิกเกอร์เข้ามาเอาครับเรียบร้อยครับเก็บทางอิลูเมียไปได้ แล้วเหลือสจวตอยู่ตัวเดียวแบบนี้ก็ตีป้อมบนต่อไปเลยครับ ก็เคลียร์ creep ไว้ครับพยายามดันเลนไว้สูงๆ ก็มา buff แดงฝั่งตรงข้ามครับตัวเรายิ่งมี buff แดงยิ่งโกงไปใหญ่ครับ ก็น่าจะเล่นกันที่ป้อมล่างครับ creep เข้าพอดี เราก็พยายามดัน creep ให้เพื่อนครับดันเลนให้เพื่อนไว้ เวลา fight ก็ ถ้าชนะก็จะได้จบได้เลยนะครับ ตัวเราต้องรีบดันจบครับ แล้วก็ดาบตีไกลตีป้อมไปครับ แล้วได้มา1ป้อมครับแล้วซอยอยู่ข้างหลังครับซอยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับ โอ้โหแล้วจังหวะยืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับปลาหมึกเราไม่เดินมานะครับต้องรอปลาหมึกมาแทงให้นะครับ ถ้าไม่มีปลาหมึกนี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ ก็รอตีป้อมครับรอคีบเข้า ฝั่งตรงข้ามก็อยู่ครบ5ตัวจังหวะนี้ก็น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วเหมือนเพื่อนเราจะเล่นกันในป้อมฝั่งตรงข้ามเลยครับ แล้วกดอันตีไปครับยิงอยู่ข้างหลังครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วโดนสตันไป1ทีครับ แล้วเหมือนเพื่อนเราจะเล่นลึกกันไปหน่อยครับแล้วจังหวะนี้ต้องเล่นแล้วครับโอ้โห แต่มันเล่นไม่ได้ครับฝั่งตรงข้ามอยู่ในป้อมครับ เราจะสุดเกินไปแล้วครับมากดฝั่งตรงข้ามหน้าป้อมเลยไม่ยอมกลับเลยนะครับจังหวะนี้ เอาแล้วคีบเข้าแบบนี้จะจบบ้านได้หรือเปล่าครับแล้วซอยไปเรียบร้อยเก็บสจวตมาได้ครับ แล้วก็ตีป้อมเลยครับไม่สนใจก็จบบ้านได้เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับช่วยกดติดตามไปถึง 1,000 ผู้ติดตามไวๆนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกดไปตรงปุ่มกระดิ่งแล้วกดอันบนสุดเพื่อเวลาผมลงคลิปพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ทำตามคนดูนะครับคนดูขอแหวนมาผมก็จัดให้นะครับ ถ้าอยากเห็นผมเล่นตัวอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับ ผมจะเล่นให้ครบทุกตัวเลยนะครับ อยากดูตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆครับ สำหรับเกมนี้ก็ kill ไป8ตัวตาย0ช่วย1นะครับสกอร์โดยรวมก็ 11.0 ครับ เซต item ก็เซต item แนะนำทั่วไปเลยครับ damage เกมนี้ก็ทำไปที่ 27.1% ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบครับ